สวัสดีครับ ช่วงหัวทองมองบอลนะครับ ก็ กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการฟุตบอลเช่นเคย วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของมิดฟิลด์ตัวเจ็บของลิเวอร์พูลนะครับผม เจ็บจนแฟนบอลแซวว่าเป็นผอ.โรงพยาบาลไปแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นนักเตะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลแล้ว นะครับ ก็คือนาบีเกต้าครับผมล่าสุดเนี่ย เพิ่งหมดสัญญากับลิเวอร์พูลไป เจ้าตัวก็ได้ทีมใหม่ทันทีเลยนะครับ ก็คือ แวร์เดอร์เบรเมนนะครับ ทีมในศึกบุนเดสลีกานะครับผม ก็มีการเซ็นสัญญากัน สาม ปีนะครับผม เป็นการเซ็นสัญญาแบบ ฟรีทรานสเฟอร์นะครับผม สโมสรเนี่ยเบรเมนเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าตัวให้ลิเวอร์พูลนะครับ ไปเสียแค่ค่าเหนื่อยแล้วก็ค่าเซ็นสัญญากินเปล่านะครับ ค่าลายเซ็นของนาบีเกลต้า นะครับ ก็เนื้อข่าวก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เปิดเผยว่าเจ้าตัวเนี่ยได้รับค่าเหนื่อยปีละเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงขออวยพรให้ นาบีเกลต้าเนี่ย ได้ลงสนามต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเขาว่าเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับ แต่น่าเสียดาย นะครับที่เขาตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่สามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็สม่ำเสมอเลยนะครับทำให้ก็ ผลงานค่อนข้างตกลงไปพอสมควรเลยครับ เนาะยังไงก็ เอาใจช่วยแล้วกันให้นาบีเกลต้ากลับมาเล่นได้อย่าง กลับมาเล่นฟุตบอลได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็โอเค ข่าวนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไปก่อนครับ